ก่อน ให้พี่แทนคุณ เอาแย่งกินอีกแล้ว
เย้ไม่ได้กินอีกแล้ว
ก็มาอร่อย
<laughs>
แต่คนเนี้ยประเทศไทย vs กับกัมพูชา
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
เยี่ยมนี้ เอ มันอร่อย
เพราะ เพราะแต่คนไม่ชอบกินอ่ะก็เลย
โอ้โห
เอามากิน
ดูครับ กินจะหมดแล้ว มีจานเขา จานพี่แย่งกินหมดเลย กินผักด้วยมา
ไม่
ได้โตโต
ไม่ครับบาส
ได้มีวิตามิน
ครับบาสหนูกัดผักไปหมดเลยอ่ะ หนูกัดผักหมดแล้วอ่ะ
ดีลูก อืม กินมะเขือเทศด้วย มาก เยี่ยม เยี่ยมทำไง โอเค very good จะได้แข็งแรงใช่ไหม กินอีกไหมเนี่ย จานเนี่ย เก็บแล้วครับทุกคน
เอาเก็บอีกจานแล้วเอา
แล้วก็มากินอีก เอาจานไปเก็บแล้วทุกคน แล้วก็มากินอีกครับ ของพร้อมคุณ อ่า แล้วนี่เล่นอะไรนะ ขวดน้ำ ใครเขียนนะ เขียนว่าอะไร
Me too.
เขียนว่าอะไร
Me too.
<laughs> เขียนว่าอะไรลูก
Me too.
เขียนว่าอะไร
Me too.
หืม
Me too.
มิจูอะไร เขียนว่าอะไรเนี่ย
พ่อกู
ฮะ พูดไม่รู้เรื่องเลย
พ่อกูเมเลย
พูดบอกเพื่อนๆหน่อย เขียนว่าอะไร อืม อ้าว อ้าว อ้าวนอนทับไปแล้ว อ้าว <laughs> เร็ว
อืม
อืม เอาลุกขึ้นมา จะหมดแล้ว มักกะโรนี เอาให้หมด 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 ดูดิมันจะหมดไหม น้องคุณจะกินหมดไหมครับ ทุกคนช่วยมาลุ้น ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้น้องพร้อมคุณด้วยนะครับ เอาเขี่ยด้วย อืม เขี่ยมะเขือเทศออกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มีไส้กรอก เป็นอาหารเจนะครับ ทุกคน น้องๆ กินอาหารเจไม่มีเนื้อสัตว์นะ นี่ไส้กรอกที่ก็ทำจากพืชนะครับ อ่าไม่มีเนื้อสัตว์เลย <laughs> กินเจมานานหรือยังครับ
คนหนูใส่บ้านแล้ว
นอนแล้ว
นานแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ใส่บ้านแล้ว
ตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กๆ
ตั้งแต่เด็กๆเด็กขนาดไหนอ่ะนี่ยังไม่เด็กเหรอ ฮะ จำได้ไหมกี่ขวบ กี่ขวบครับ ตอนนี้กี่ขวบครับ
ห้าเออ
ตอนนี้ห้า
เออ
สี่ขวบ
ไม่ใช่ห้า
อยู่อยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ชั้นสอง
อนุบาล อนุบาลสองอืมสองทับอะไร
สอง เออสองทับสาม
ทับ สองทับหนึ่ง
สองทับ
เชื่อชื่ออะไร เชื่อชื่ออะไรครับ เชื่อชื่ออะไรเนี่ยมักกะโรนีจะหมดแล้วเนี่ย เชื่อชื่ออะไรครับ ดูทำ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูอยู่ นี่ดูพี่ๆเขาคนละเครื่องเลยนะครับ แทนคุณคุณดิน อ้าว ลุ้นกันครับจะหมดไม่หมด คำสุดท้ายแล้วทุกคนลุ้นเย้ตบมือให้พร้อมคุณด้วยครับเย้เยี่ยมมาก กินแล้วทำไงครับ <laughs> เอาไปเก็บน่า very good ไป ไปเก็บแล้วทุกคนจบคลิป